สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป้จะพาไปชม Toyota Yaris คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Hatchback นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง นะคะตัว E นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะเสนอราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถเดิมแท้นะคะ สำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กนะคะเป็นแม็กแต่งนะคะจากเจ้าของเดิม ได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ดูคลิปเป้นะคะเป้มีส่วนลดให้นะคะจากราคาหน้าป้ายนะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ เป้ลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะตามหายาริสสีเทาดำแบบนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อโทรเข้ามาหาเป้ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะเดี๋ยวเป้จะพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเทาดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะ สีสวยงามนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบ multi reflector นะคะ สำหรับล้อนะคะได้เป็นแม็กนะคะอันนี้เป็นแม็กแต่งมานะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้นะคะ ตัวเลี้ยวจะติดมาพร้อมกับตัวรถนะคะด้านข้างนะคะซ้ายขวา คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดมือเปิดจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสีเทาดำสวยมากนะคะ เรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้ตัว E นะคะ ติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้ฟิล์มรอบคันนะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว สีสวยนะคะสีเทาดำเมทัลลิกค่ะ มีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเป้จะพาไปชมภายในตัวรถกันนะคะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ฝั่งประตูคนขับนะคะจะเป็นระบบออโต้นะคะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มี อันนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกพับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะได้แอร์แบ็กมาคู่หน้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ จะตัดกับเส้นด้ายสีส้มนะคะเป็นรถเดิมแท้นะคะ เบาะสวยนะคะเบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลย อันนี้ก็จะมีเครื่องเล่น ซี ดี มาให้นะคะ สำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ของเขาจะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้วิ่งน้อยนะคะ มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีก็ช่วยระบายอากาศนะคะ ไม่ร้อนไม่อับชื้น ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาดูหรือว่าโทรหาปูเป้ก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ มาดูห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ กว้างนะคะ ไปดูที่ตัวน็อตกันนะคะ อันนี้น็อตไม่มีรอยขยับเลยค่ะคุณลูกค้า เป็นรถเดิมแท้นะคะ ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอน ลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ ติดต่อมาหาปูเป้ได้เลย น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเป้พาไปชมห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องนะคะสำหรับยาริสคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ สภาพยังสวยนะคะ ไม่มีจุดน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แก้มซ้ายขวานะคะยังเท่ากันนะคะ จุดเมคอาร์ตนะคะยังอยู่ครบนะคะ เหลี่ยมคมชัดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ หรือว่าสนใจรถที่สภาพเดิมๆนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้เลยนะคะ เราเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ สำหรับคันนี้ก็คือไมล์น้อยค่ะ วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คันนี้เสนอราคาขายไว้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เป้ให้ส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ